สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ถึง หน่วยที่2นะคะ หลักการสร้างแบรนด์ให้เป็นดิจิทัลนะคะ ซึ่งหน่วยนี้นะคะ อาจารย์จะแบ่งออกเป็น2 EP นะคะ ก็อยากจะให้นักศึกษาศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ ให้เข้าใจนะคะในการสร้าง แบรนด์นะคะ ในการสร้างหรือสร้าง ยี่ห้อที่มันเป็นของตัวเองนะคะ ก็เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังไปก่อนเนาะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ สถานการณ์ในจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ ก็ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ อาจจะมีลดบ้างเพิ่มบ้างนะคะ เกี่ยวกับผู้ติดเชื้อโควิด นะคะ ก็อยากจะให้นักศึกษาของอาจารย์นะคะ ดูแลตัวเองดีๆเนาะนะคะ แล้วก็ ออกไปข้างนอกก็พยายามใส่แมสนะคะ แล้วก็พกแอลเจลแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อล้างมือ อยู่สม่ำเสมอนะคะทีนี้เราไปดูในส่วนของบทเรียนของเรานะคะ หน่วยที่2นี้เราจะเรียนในส่วนเราจะเรียนรู้ในส่วนของความหมายของแบรนด์นะคะ ความหมายของการสร้างแบรนด์นะคะ ข้อแตกต่างระหว่างการตลาดแบบดิจิทัลกับการสร้างแบรนด์ดิจิทัลนะคะก็อันที่4ก็จะเป็นประโยชน์ของการสร้างแบรนด์นะคะ ก็สำหรับ EP ที่ 1 อาจารย์จะพูดถึงประโยชน์ของการสร้างแบรนด์นะคะ เดี๋ยว EP ที่2เนี่ยนะคะ อาจารย์จะมาต่อไปจนถึง ข้อที่ 8 เลยนะคะ ปัจจัยหลักในการสร้างแบรนด์ให้เป็นดิจิทัลนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของการสร้างแบรนด์กันนะคะ การสร้างแบรนด์หรือว่า branding นะคะ การสร้างแบรนด์หรือ branding เนี่ยนะคะ คือกระบวนการสร้าง ชื่อเสียงนะคะ หรือว่าชื่อเสียงที่สำคัญ มากๆนะคะ ที่เป็นที่มาในความไว้วางใจหรือว่า trust นะคะ หรือว่าเป็นที่มาของว่าคำว่าเครดิตที่ดีอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะบอกถึง การกำหนดอนาคตของแบรนด์ของเราได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ การสร้างแบรนด์เนี่ยคือสิ่งที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจแต่ละธุรกิจ ซึ่งจะเห็นว่าแบรนด์ดังๆเนี่ย ระดับโลกนะคะ หลายๆแบรนด์เนี่ยเขาก็จะเป็นที่ยอมรับของลูกค้านะคะ เพราะว่าเขาสร้างแบรนด์ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้คนรู้จักกันไปทั่วโลกนะคะ ก็จะส่งผลให้แบรนด์เนี่ยของเรามีมูลค่านะคะ นั่นก็คือเป้าหมายในการสร้างแบรนด์ของนักการตลาดทั้งหลายเนี่ย แต่ละองค์กรเขาจะมีเป้าหมายแล้วก็สร้างแบรนด์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ คนเขาเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่นนะคะโคคาโคล่าไนกี้เนาะนะคะ ถ้าเป็นอุปกรณ์ทางการกีฬาถูกไหมคะ ต่อไปนะคะ ความหมายของแบรนด์นะคะ ความหมายของแบรนด์หรือว่า Digital Branding นะคะ หมายถึงการสร้างแบรนด์ผ่านสื่อ และเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ ที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของเว็บไซต์นะคะ แอปพลิเคชัน อีเมล แล้วก็ทีวีนะคะ ซึ่งแบรนด์เนี่ยนะคะ เขาก็จะ มีคำคำหนึ่งนะคะที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ บุคคลทั่วไปได้รู้จักนะคะ เขาเรียกว่า Personal Digital Assistant นะคะ หรือว่า PDA นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า Wireless Application Protocol นะคะ จะเป็นการกำหนดมาตรฐาน ในวิธีการเข้าถึงข้อมูลและวิธีการบริการอินเทอร์เน็ตของอุปกรณ์ไร้สายต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายของแบรนด์เนาะ ต่อไปนะคะ ข้อคำนึงที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์ของเรานะคะ ข้อที่1เลยนะคะ ถ้าแบรนด์ประสบความสำเร็จภาพพจน์หรือความทรงจำจะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่า ถ้าแบรนด์ไหนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นแบรนด์ทั่วไปนะคะสำหรับคนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนอาจารย์ขอยกตัวอย่างเป็น KFC กับ McDonald's แล้วกันเนาะถ้าพูดถึงการกินไก่ทอดนะคะ แบรนด์ทั่วไปที่เราจะรู้จักหรือว่าเป็น local brand ก็คือ อะไรคะ คือ KFC ถูกไหมคะ และอีกแบรนด์หนึ่งก็คือ McDonald's นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นภาพลักษณ์เลย เป็นภาพจำของลูกค้าหรือว่าของผู้บริโภคนะคะ เขาจะจำถ้าพูดไปถึงอุปกรณ์การแข่งถ้าพูดไปถึงอุปกรณ์กีฬานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ของ มีอะไรคะ มีกาซ่าใช่ไหมคะ ทีสปอร์ต ถ้าเป็นเสื้อกีฬาก็จะมีในส่วนของ อะไรนะคะ แกรนด์สปอร์ต ถูกไหมนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงรถจักรยานยนต์ก็จะเป็น ยามาฮ่า ฮอนด้า นะคะ อันนี้คือ แบรนด์ที่ ทำให้เกิดภาพจำหรือความทรงจำกับผู้บริโภคนะคะ ต่อมานะคะทำให้ความสำคัญในการนำเสนอคำสัญญาแทนการส่งเสริมในตัวแทนสินค้านะคะ ในหัวข้อนี้นะคะก็จะเป็นสร้างความมั่นใจนะคะ เป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็เป็นการแสดงถึงความ แน่นอนนะคะในสิ่งที่ผู้บริโภคจะได้รับจริงๆนะคะสำหรับการสร้างแบรนด์ อันที่3นะคะคาดการไปถึงอนาคตโดยทำการวิจัยกับผู้บริโภคนะคะเราจะสังเกตหลายๆแบรนด์นะคะที่จะออกมาเนาะการคาดการณ์ก็คือการทำวิจัยนะคะงานวิจัยของสินค้าแต่ละสินค้าเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดความมั่นใจกับกลุ่มเป้าหมายได้ดีเยี่ยมนะคะถ้าส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าเป็นเครื่องสำอางเนี่ยเขาจะทำการวิจัยก่อนแล้วเขาก็จะถ้าเป็นแบรนด์ดังๆนะคะอย่างเช่นพวกนีเวียพรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแบรนด์ที่เขามีชื่อในตลาดแล้วเนี่ยเขาจะออกผลิตภัณฑ์มาตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องทำการวิจัยก่อนนะคะเขาก็จะให้ มีบริษัทรับทำงานวิจัยนี้นะคะเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับกลุ่มลูกค้าว่าตลอดระยะเวลาที่เขาเปิดบริษัทมาเปิดผลิตภัณฑ์สูตรนี้มาเนี่ยลูกค้าสามารถ ตีตลาดลูกค้ากลุ่มไหนได้บ้างนะคะอันนี้ก็คือการทำงานวิจัยเกี่ยวกับผู้บริโภคเนาะนะคะ ต่อมานะคะ มองหาสิ่งที่เป็นจุดยืนในระดับที่สูงขึ้นนะคะในลักษณะนี้นะคะการที่จะสร้างความเชื่อมโยงให้กับผู้บริโภคหรือว่า emotional branding นะคะ ในประเด็นที่นอกเหนือจากคุณภาพและก็คุณประโยชน์นะคะที่เราจะได้รับเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของราคานะคะความสะดวกสบายตัวอย่างเช่นนะคะ ยางมิชลินนะคะยางยี่ห้อนี้แหละค่ะขายยางโดยพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเด็กเล็กนะคะแต่ไม่พูดถึงเรื่องรถก็คือเวลาเขาสร้างแบรนด์ที่จะ ให้กับบุคคลทั่วไปในการใช้งานเนี่ยนะคะ อย่างเช่นยางรถยนต์มิชลินนะคะเขาก็จะสร้างในลักษณะของ เอาเด็กนะคะมาเป็นตัวชูลงในการสร้างแบรนด์ของเขานะคะเขาก็จะเอาเด็กมาชูก็คือ เพราะปกติแล้วนะคะผู้ปกครองเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเด็กเล็กที่อยู่ในรถมากนะคะถ้ายางยี่ห้อนี้สามารถทำให้เด็กเล็กรู้สึกปลอดภัยได้เนี่ยนะคะเขาก็จะแสดงว่าเขามุ่งประเด็นไปที่เด็ก นะคะเขาให้ความสำคัญกับเด็กเป็นที่หนึ่งนะคะก็แบรนด์นี้ก็มีมาในไทยนานเป็นสักพักแล้วนะคะ ข้อที่5นะคะให้ความสำคัญกับวิธีที่จะช่วยให้เกิดการสนทนาระหว่างผู้ขายกับผู้บริโภคหรือระหว่างผู้บริโภคกับผู้บริโภคด้วยกันนะคะ จะใช้วิธีการสื่อสารแบบทางเดียวเป็นแบบ one way communication เหมือนที่สื่อในทีวีและป้ายโฆษณานั่นเองนะคะ ถ้าส่วนใหญ่แล้วนะคะ เวลาโฆษณาเมื่อก่อนนะคะก็จะโฆษณาในลักษณะของทีวีนะคะวิทยุเนาะแล้วก็เว็บไซต์นะคะเป็นการสื่อสารทางเดียว นะคะ ข้อที่ 6 คำนึงถึงทางเลือกอื่นๆในการสร้างแบรนด์เพื่อเตรียมพร้อมกับหนทางนะคะแก้ไขในกรณีที่มีความล้มเหลวและหันมาลงทุนในทางเลือกที่จะช่วยกู้สถานการณ์ได้นะคะ ค่ะสำหรับ หัวข้อนี้นะคะก็จะเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังไปใน หัวข้อถัดไปนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อแตกต่างระหว่าง การตลาดแบบดิจิทัลกับการสร้างแบรนด์แบบดิจิทัลนะคะ ในการที่เราสร้างการตลาดแบบดิจิทัลหรือว่า digital marketing นะคะมีความนิยม หรือว่ามีความ โดดเด่นในการสร้าง การตอบรับผู้ซื้อหรือผู้บริการแบบครั้งต่อครั้งนะคะแต่การสร้างแบรนด์แบบดิจิทัลเนี่ยหรือว่า digital branding เนี่ยนะคะก็ในการสร้างความสัมพันธ์ตลอดชีวิตระหว่างลูกค้ากับธุรกิจ นะคะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของการสร้างแบรนด์ดิจิทัลกันนะคะ ช่องทางที่1เลยนะคะก็คือสิ่งที่สำคัญเลยที่1ก็คือช่องทางที่หลากหลายนะคะหรือว่า Multi Channel นะคะเป็นการสร้างแบรนด์ดิจิทัลที่แข็งแกร่งนะคะจะช่วยให้ธุรกิจเนี่ยสามารถกระจายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้หลายรูปแบบนะคะซึ่ง รวมถึงช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นโฆษณาออนไลน์เว็บไซต์แชทนะคะสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ก็จะทำให้โปรโมทสินค้าได้หลายๆแพลตฟอร์มด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันจะเป็นประโยชน์ ต่อธุรกิจหลายๆธุรกิจได้เป็นอย่างยิ่งนะคะถ้าเป็นการสร้างแบรนด์ให้เป็นอยู่ในรูปแบบของดิจิทัลเนาะ นะคะข้อที่2คือการทำให้เกิดไวรัลนะคะไวรัลก็คือเป็นสิ่งที่ ประพฤติปฏิบัติทำตามๆกันมาถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยนักศึกษาจะจำได้เลยนะคะว่า มันจะมีช่วงหนึ่งนะคะที่เขานิยมนอนอยู่พื้นแล้วก็ plank นะคะเขาเรียกว่า planking เนาะนอนแล้วก็นอนคว่ำลงแล้วก็ plank นะคะให้ตัวตรงไปกับ ขนานไปกับพื้นนะคะแต่ว่าตรงส่วน ด้านบนศีรษะแล้วก็ด้านล่างตรงปลายเท้านี่จะไม่แตะพื้นแต่ว่าอยู่ตรงกลางตรงตัวเรามันจะมีตัวหนุนอยู่นะคะเขาเรียกว่า planking มันจะเป็นไวรัล หลายๆไวรัลนะคะแล้วก็จะมี challenge เนาะที่เขาเรียกว่า challenge นะคะ คือเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือเหมือนหลายๆคนที่เอาน้ำแข็งไป ไว้ในถังแล้วก็เทราดตัวเองอย่างนี้ก็ใช่นะคะอันนี้เขาเรียกว่าไวรัลเนาะนะคะ3ก็คือการโต้ตอบหรือว่า interaction นะคะการโต้ตอบในที่นี้ก็คือการสร้างแบรนด์แบบดิจิทัลเนี่ยช่วยให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในการสร้างประสบการณ์ของการเป็นลูกค้าที่ ไม่เหมือนใครนะคะมีวิธีการบางอย่างในการสร้างแบรนด์นะคะคืออนุญาตให้บริษัทตอบโต้กับลูกค้ารวมไปถึงการเปิดตัวโฆษณาแบรนด์ที่ ดูได้นะคะในบางเว็บไซต์หรือว่าการสร้างภาพเพื่อแสดงคุณสมบัติที่ดีที่สุดของบริษัทหรือว่าตราสินค้านั้นๆนะคะ ค่ะสำหรับการโต้ตอบหรือว่า interaction นะคะเป็นการสร้าง สิ่งที่ช่องทางในการโต้ตอบกับลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นหลายๆแบรนด์เนาะที่ทำการ ที่ทำช่องทางหรือว่า Line แอดนะคะหรือว่า Line Official นี่แหละนะคะที่จะโต้ตอบกับลูกค้าได้ทันท่วงทีนะคะ ค่ะข้อที่5นะคะการเชื่อมต่อที่ดีกว่า ค่ะเรามาต่อในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะการเชื่อมต่อที่ดีกว่าหรือว่า better connection นะคะ better connection ตรงนี้นะคะ จะทำให้การสร้างแบรนด์ดิจิทัลของเราเนี่ยนะคะจะช่วยให้เชื่อมต่อกับกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะคะคุณค่าของแบรนด์ก็ยังคงเป็นจริงตลอดหลายปีที่ผ่านไปนะคะและได้รับการพัฒนาให้สอดคล้องกับวัยรุ่นยุคใหม่ๆได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็ขอฝากนักศึกษาไว้จนถึง ประโยชน์ของ การสร้างแบรนด์นะคะสำหรับ EP ที่1นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะใน EP ที่2เนาะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ